สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันผู้ช่วยศาสตราจารย์จุฑามาศพีรพัชระอาจารย์ประจำสาขาวิชาอุตสาหกรรมการบริการอาหาร คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครนะคะ กับรายการสาธิตการทำอาหารจากกล้วยเพื่อการเรียนรู้ ตอนนี้เป็นตอนที่สองค่ะ ก็คือจะเป็นเรื่องของแป้งกล้วยนะคะ รายการนี้เป็นส่วนหนึ่งของงานวิจัยเรื่องฐานข้อมูลงานวิจัยอาหารจากกล้วยครบวงจร เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตค่ะ ค่ะวันนี้ดิฉันจะนำเอาผลิตภัณฑ์ชนิดหนึ่งนะคะมาพูดคุยกันกับท่านผู้ชมพร้อมทั้งสาธิตเพื่อการเรียนรู้ไปพร้อมกันนะคะ ผลิตภัณฑ์ชนิดนี้ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีความสำคัญมากสำหรับรายการนี้นะคะนั่นก็คือแป้งกล้วยนั่นเองนะคะแป้งกล้วยเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากกล้วยน้ำว้านะคะซึ่งมีความแก่จัดนะคะความสุกอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะลักษณะของแป้งกล้วยก็คือว่าจะเป็นผงละเอียดนะคะสีขาวนวลนะคะเกิดขึ้นจากการนำเอากล้วยน้ำว้านะคะมาลวกแล้วก็ปอกเปลือกหลังจากนั้นก็สไลด์เป็นแผ่นบางแล้วแช่ในสารโซเดียมเมตาไบซัลไฟต์นะคะประมาณ สามสิบ นาทีนะคะหลังจากนั้นก็จะเรียงใส่ กระด้งหรือเรียงใส่ถาดแล้วนำไปผึ่งแดดนะคะให้แห้งสนิทหรืออาจจะอบด้วยตู้อบลมร้อนนะคะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็นำไปบดแล้วร่อนผ่านตะแกรงค่ะก็จะเป็น ผลิตภัณฑ์ที่จะสาธิตในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันว่าการทำผลิตภัณฑ์แป้งกล้วยน้ำว้านี่จะต้องประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะวัตถุดิบในการทำแป้งกล้วยนะคะก็จะประกอบด้วยวัตถุดิบเพียงไม่กี่อย่างนะคะก็จะมีกล้วยน้ำว้านะคะกล้วยน้ำว้านี่ก็จะให้เลือกกล้วยน้ำว้าที่มีความสุกอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ลักษณะของการสังเกตนะคะก็คือว่าถ้าเป็นกล้วยน้ำว้านะคะกล้วยไข่หรือกล้วยหอมเนี่ยสังเกตความสุกอยู่ตรงเหลี่ยมของกล้วยอะค่ะเหลี่ยมของกล้วยเนี่ยนะคะที่มันเกิดเนี่ยลักษณะเป็นสันอย่างนี้เราเรียกว่าเหลี่ยมของกล้วยนะคะถ้าความสุกอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหมายความว่าความเหลี่ยมของกล้วยยังคงมีให้เห็นอยู่จางๆนะคะอย่างนี้คือใช่แต่ว่าในเรื่องของการดูว่าสุกอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ดูเหลี่ยมของกล้วยนี่จะใช้ได้เฉพาะกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่แล้วก็กล้วยหอมนะคะถ้ากล้วยชนิดอื่นก็ต้องดูที่เรื่องของอายุของการปลูกด้วยนะคะเราใช้กล้วยน้ำว้าสองหวีนะคะ ส่วนที่สองก็คือสารโซเดียมเมตาไบซัลไฟต์นะคะโดยสารนี้จริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นสารกันเสียนะคะแล้วก็ช่วยป้องกันการเกิดจุดสีดำเพราะฉะนั้นในการที่เราใช้สารโซเดียมเมตาไบซัลไฟต์เนี่ยก็คือเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เนื้อของกล้วยเนี่ยเป็นสีดำมากเกินไปแต่ว่าใช้ในปริมาณน้อยนะคะ ส่วนที่อันนี้คือจำนวนแค่สองกรัมนะคะ ส่วนที่สามก็คือจะเป็นน้ำนะคะ น้ำสะอาดนี่จำนวน สองพัน กรัมหรือ สอง ลิตรนะคะ สองลิตรเนี่ยต่อสารโซเดียมเมตาไบซัลไฟต์สองกรัมก็คือความเข้มข้นอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ค่ะ และยังมีอุปกรณ์ที่สำคัญก็คือว่าอันนี้จะเป็นเครื่องใส จะเป็นที่ใสกล้วยนะคะ ก็จะใช้สำหรับใสกล้วยให้เป็นชิ้นบางค่ะ เดี๋ยวจะมาดูขั้นตอนการทำต่อไปค่ะค่ะ เราจะเริ่มต้นมาทำแป้งกล้วยกันนะคะ ในขั้นตอนแรกก็คือว่าเราจะปลิดกล้วยเนี่ยออกจากหวีก่อนนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะใช้มีดตัดก็ได้ แต่การใช้มีดตัดจะทำให้เกิดยางค่อนข้างเยอะนะคะ เราใช้วิธีการปลิดออกมาจากหวี นะคะ ทีละลูก ขั้นตอนต่อไปนะคะ ระหว่างที่รอน้ำเดือดนะคะ เรามาผสมตัวของ สารโซเดียมก่อนนะคะ ตัว ขั้นตอนนี้ก็คือว่าเราจะผสมสารโซเดียมเมตาไบซัลไฟต์เนี่ยลงไปในน้ำที่เราเตรียมไว้แล้วนะคะ แล้วก็คนให้เป็นสารละลาย ขณะนี้ก็คือเราก็จะเรียกว่าสารละลายโซเดียมเมตาไบซัลไฟต์ความเข้มข้นอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะคะ พักเอาไว้เพื่อที่จะรอ ในตอนที่เราใส่กล้วยเป็นชิ้นๆนะคะ ในขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะ มา ลวกกล้วยนะคะ เราก็จะต้องเตรียมน้ำให้เดือดนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะนำกล้วยที่เราปลิดออกจากหวีแล้วลงไปลวกนะคะ โดยใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า วินาทีถึง หนึ่ง นาทีนะคะ แล้วหลังจากที่เราลวกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะต้องช้อนขึ้นเพื่อแช่น้ำเย็นทันทีนะคะ ขณะนี้น้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่กล้วยลงไป การใส่กล้วยลงไปควรจะใส่ในเวลาที่พร้อมกันหรือใกล้เคียงกันนะคะ ค่ะ แล้วเราก็จะจับเวลาไป หนึ่งนาทีนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันใหม่ ครบเวลาหนึ่งนาทีแล้วนะคะ เราก็จะนำเอากล้วยที่เราลวกในน้ำเดือดเนี่ยช้อนขึ้นมานะคะ แล้วก็แช่น้ำเย็นทันทีค่ะ นี่คือกล้วยที่เราลวกแล้วนะคะ การที่เราแช่น้ำเย็นเนื่องจากว่าเราจะหยุดในกระบวนการที่ทำให้กล้วยสุกต่อไปนะคะ เพราะถ้าเราทิ้งไว้นะคะ โดยไม่ได้แช่น้ำเย็นเนี่ยกล้วยก็จะสุกจากการที่เราลวกความร้อนก็ยังคงอยู่นะคะ แช่ไว้สักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาปอกเปลือกกล้วยค่ะ ค่ะ หลังจากที่กล้วยเย็นแล้วนะคะ เราก็จะช้อนขึ้นมานะคะ ให้สะเด็ดน้ำเพื่อที่จะปอกเปลือกนะคะ เราก็จะปอกเปลือกนะคะ การปอกเปลือกกล้วยก็คือว่าให้ ให้หั่นหัวท้ายนะคะ แล้วก็ใช้มีดนะคะ กรีดไปบนเปลือกนะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็เลาะเอาส่วนที่เป็นเปลือกออก ค่ะ แช่ในน้ำกัน ถ้าเราได้ลวกเนี่ยก็จะทำให้ประโยชน์อย่างหนึ่งก็คือทำให้กล้วยปอกได้ง่ายขึ้น ไม่งั้นกล้วยที่ยังไม่สุกเนี่ยจะปอกยากค่ะ ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราปอกกล้วยเรียบร้อยแล้วนะคะ กล้วยที่ปอกก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะคะ เราสามารถที่จะแช่ในสารโซเดียม สารละลายของโซเดียมเมตาไบซัลไฟต์ได้เลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือการใส่กล้วยนะคะ ใส่ให้เป็นแผ่นบางโดยใช้อุปกรณ์ที่ได้แนะนำไปแล้วเบื้องต้นนะคะ วิธีการใส่ก็คือเราจับผลกล้วยนะคะ ตามยาวแล้วเราก็ใส่ไปนะคะ กดลงไปในเครื่อง นะคะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะว่าจะเป็นแผ่นบางนะคะ ขนาดเท่าๆกัน ในกรณีที่เราต้องการใส่ ให้แผ่นกล้วยเนี่ยหมดผลกล้วยนี้นะคะ เราจำเป็นจะต้องใช้ถุงมือนะคะ เพื่อป้องกันอันตรายที่เกิดจาก คมของที่ใสนะคะ อันนี้ก็จะปล่อยทิ้งไว้ก่อน แล้วก็จะใส่ให้ดูอีกสัก หนึ่ง หนึ่งผลนะคะ นี่ค่ะ วางตรงๆไปเลย ก็จะสะดวก ปัจจุบันก็จะมีสิ่งประดิษฐ์นะคะ ที่สามารถที่จะสไลด์กล้วยหรือใส่กล้วยให้เป็นแผ่นบางได้โดยง่ายนะคะ โดยไม่ต้องใช้ฝีมือหรือว่าไม่ต้องใช้แรงงานคนก็มี ค่ะ นี่ก็จะเป็นกล้วยที่เราสไลด์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะ มีลักษณะกลมนะคะ ที่เราสไลด์ตามขวาง หลังจากนี้นะคะ เราก็จะ จริงๆเนี่ยก็คือว่าเราจะแช่ กล้วยที่เราสไลด์แล้วเนี่ยในสารโซเดียมเมตาไบซัลไฟต์นะครึ่งชั่วโมงนะคะ หรือ สามสิบ นาที ตอนนี้ครบแล้วเราก็จะช้อนขึ้นมาให้สะเด็ดน้ำนะคะ เพื่อที่จะเรียงใส่ ในกระด้งนะคะ เราจะใช้วิธีการ ทำให้แห้งโดยใช้ พลังงานแสงอาทิตย์นะคะ หรือว่าผึ่งแดดนั่นเองนะคะ การที่ต้องช้อนขึ้นมาก่อนเนี่ยก็เพื่อให้เราสามารถที่จะเรียงได้ง่ายขึ้น เราก็จะเรียงกล้วยที่เราสไลด์แล้วนะคะ เรียงใส่ กระด้งโดยโดยการการเรียงเนี่ย ควรจะเรียงให้ไม่ซ้อนกันมากเกินไป เพราะถ้าซ้อนกันมากเกินไปนี่จะทำให้ ความชื้นนะคะ ไม่สามารถที่จะออกจากกล้วยได้นะคะ แล้วก็เรียง ค่ะ นี่ก็จะเป็นกล้วยที่เราสไลด์แล้วก็เรียงแล้วนะคะ ทีนี้การเรียงเนี่ยก็คือว่าอย่างที่ได้ได้ได้เรียนไว้นะคะว่าไม่ควรจะซ้อนกันนะคะ เพราะว่าถ้าเราซ้อนกันมากๆเนี่ยก็จะมีโอกาสทำให้กล้วยชิ้นที่อยู่ด้านล่างเนี่ยมีความชื้นสูงนะคะ ก็จะส่งผลต่อความชื้นของแป้งกล้วยที่ทำสำเร็จแล้วด้วยนะคะ ทีนี้พอหลังจากนี้นะคะ เราก็จะนำไปผึ่งแดด คือการทำให้กล้วยนะคะที่สไลด์แล้วเนี่ยแห้งแล้วก็นำมาบดได้เนี่ยก็คือว่าจะต้องแห้งสนิทนะคะ โดยความชื้นโดยประมาณเนี่ยก็คือว่ามาตรฐานอยู่ที่ไม่เกิน สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือว่าร้อยละสิบสอง โดยน้ำหนักนะคะ การทำให้กล้วยเนี่ยแห้งสามารถทำได้สองวิธี วิธีแรกก็คืออย่างที่เราทำก็คือเรียงกล้วยที่สไลด์แล้วเนี่ยใส่กระด้งแล้วก็นำไปผึ่งแดด ถ้าเป็นแดดจัดๆนี่ก็จะอยู่ที่ประมาณสามแดดนะคะ ก็จะใช้ได้ ลักษณะของแผ่นกล้วยที่เราจะมองว่าใช้ได้หรือยังก็คือมันจะต้องแห้งสนิทแล้วก็กรอบนะคะ สามารถที่จะบีแล้วเนี่ยเป็นผงได้นะคะ อีกวิธีหนึ่งก็คือเราก็จะนำเอาแผ่นกล้วยที่เราสไลด์แล้วเนี่ยเรียงเรียงไว้บนตะแกรงนะคะ หรือว่าบนถาด แล้วก็นำเข้าตู้อบลมร้อนนะคะ อันนี้ก็คือใช้ ตู้อบที่ที่ เราซื้อมานะคะ หรือว่าอาจจะในหน่วยงานที่เราทำเรื่องของแป้งกล้วยอยู่ หรือทำเรื่องของแป้งอื่นๆอยู่ก็สามารถที่จะใช้ได้นะคะ ในตู้อบลมร้อนเนี่ยเราจะใช้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า องศาเซลเซียสนะคะ เวลาที่ใช้ก็คือประมาณ สิบ ชั่วโมงนะคะ เวลาที่เราตั้งเวลาไว้ สิบ ชั่วโมงก็อาจจะกลับมาดูนิดนึงว่าแป้งได้ที่หรือยังนะคะ หรือว่าแห้งหรือยัง ถ้ายังไม่แห้งนี่เราก็อาจจะต้องปรับเวลาขึ้นอีกนะคะ แล้วก็นำมาบดเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ แล้ว เมื่อเมื่อเราผึ่งแดดจนได้ที่แล้วเนี่ยเราจะกลับมาดูว่า แป้งนะคะ หรือว่าแผ่นกล้วยที่เราทำการผึ่งแดดจนแห้งแล้วเนี่ยมีลักษณะยังไงบ้างนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะนี่ก็จะเป็นแผ่นกล้วยที่เรานำไปผึ่งแดดนะคะ ผึ่งอยู่ที่สามแดดนะคะ แล้วก็แดดจัดๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่า กล้วยที่เราเรียงเอาไว้นะคะ ก่อนหน้าที่จะนำไปผึ่งแดดเนี่ยก็จะเป็นชิ้นค่อนข้างโต แต่พอหดนี่คือเขาหดตัวลงจากการที่ความชื้นในกล้วยเนี่ยหายไปนะคะ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ เวลาที่เราหักเนี่ยก็คือมันสามารถที่จะหักได้นะคะ โดยง่ายเลยนะคะ หลังจากนี้นะคะเราจะนำแผ่นกล้วยนี้ไปบดนะคะ บดให้ละเอียดแล้วก็ร่อนผ่านตะแกรงพร้อมที่จะนำไปใช้ได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปเราก็จะมา บดกล้วยนะคะ ก็ใส่แผ่นกล้วยที่เรา ตากเรียบร้อยแล้วลงไป จะแบ่งบดเป็นสองครั้งนะคะ ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปร่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำกล้วยที่เราบดเรียบร้อยแล้วนะคะ มาร่อนผ่านตะแกรงนะคะ ค่ะ แล้วก็จะร่อน นะคะ ในการร่อนเนี่ยอาจจะมีผงกล้วยนะคะ ที่เกิดจากการบดครั้งที่หนึ่งนะคะ ที่ยังหลงเหลืออยู่เนี่ยเราสามารถที่จะนำเอาผงกล้วยนี้เนี่ยไป บดใหม่ได้นะคะ อันนี้ก็จะบดให้ดูเป็นตัวอย่าง ครั้งเดียวนะคะ แป้งกล้วยที่ได้ก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะคะ ก็คือจะเป็นผงละเอียดนะคะ ทีนี้อันที่เราเตรียมไว้แล้วเนี่ยก็คือจะเป็นลักษณะนี้ก็คือสีจะใกล้เคียงกันมากนะคะ เพียงแต่ว่าในการบดเนี่ยอาจจะต้องเพิ่มเวลามากขึ้นนิดนึงเพื่อช่วยทำให้แป้งกล้วยมีความละเอียดมากยิ่งขึ้นนะคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นแป้งกล้วยน้ำว้านะคะที่ทำจากกล้วยน้ำว้าดิบนะคะหรือว่าแก่จัดนะคะยังไม่สุกความสุกอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแป้งกล้วยก็จะเป็นผลงานของนักวิจัยของมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครสองท่านนะคะท่านแรกก็คือท่านรองศาสตราจารย์วลัยหุตะโกวิทนะคะแล้วก็ท่านที่สองก็คือท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดวงแขสุโขนะคะซึ่งสองท่านที่ดิฉันได้กล่าวมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นนักวิจัยต้นแบบที่ได้ผลิตแป้งกล้วยนะคะให้พวกเราเนี่ยได้ทดลองใช้โดยวัตถุประสงค์ในการผลิตแป้งกล้วยของมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยก็เพื่อที่ในช่วงหนึ่งก็คือเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ช่วงนั้นเนี่ยเราพบว่ากล้วยนี่มีราคาต่ำนะคะแล้วก็เป็นช่วงตกต่ำของของกล้วยน้ำว้าของไทยเลยนะคะเราก็ได้คิดค้นการถนอมกล้วยขึ้นมานะคะเพื่อที่จะให้กล้วยนี่สามารถที่จะเก็บไว้ได้นานและในขณะเดียวกันเนี่ยก็สามารถมีบทบาทในการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารอื่นต่อไปเราก็เลยเลือกเอากล้วยน้ำว้านี่มาเป็นส่วนหนึ่งในการวิจัยแล้วก็พบว่าการนำกล้วยน้ำว้ามาผลิตเป็นแป้งกล้วยเนี่ยก็จะสามารถทำให้กล้วยที่เราเก็บไว้นะคะหรือว่ากล้วยที่มีความบกพร่องระหว่างกระบวนการปลูกก็คืออาจจะเป็นกล้วยตีนเต่าซึ่งอยู่ในปลายในปลายเครือของกล้วยแต่ละเครือเนี่ยก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้นะคะนี่ก็คือจะเป็นแป้งกล้วยที่ดิฉันได้ได้กล่าวไปแล้วนะคะก็ในการใช้แป้งกล้วยนะคะเพื่อประโยชน์ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้หลายอย่างนะคะปัจจุบันที่มหาวิทยาลัยของเราเนี่ยได้ใช้แป้งกล้วยในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ก็คือใช้ได้ทั้ง ส่วนที่เป็นอาหารที่เราเรียกว่าอาหารคาวนะคะคือการแปรรูปนะคะใช้ในการประกอบอาหารประเภท ขนมไทยนะคะแล้วก็ใช้ในการประกอบอาหารประเภทเบเกอรี่หรือขนมอบนะคะได้หลายอย่างรวมๆแล้วเนี่ยจะเป็นประมาณเกือบร้อยรายการนะคะ ทีนี้ในในคุณค่าทางอาหารของแป้งกล้วยเนี่ยก็จะหลายๆท่านก็คงจะทราบว่าในตัวแป้งกล้วยเนี่ยหลักๆก็คือจะมีคาร์โบไฮเดรตนะอยู่ถึงประมาณ เจ็ดสิบแปดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนอื่นที่นอกเหนือจากคาร์โบไฮเดรตนะคะก็คือโปรตีนอยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆคือประมาณ สองจุดสอง ถึง สองจุดสี่ นะคะแล้วส่วนอื่นๆนะคะส่วนที่เป็นจุดเด่นของแป้งกล้วยนะคะที่อยากจะนำเรียนในรายการนี้ก็คือว่าแป้งกล้วยจะเป็นมีเยื่อใยนะคะซึ่งช่วยในระบบการย่อยนะคะของมนุษย์ได้เป็นอย่างดีนะคะแล้วแป้งกล้วยก็ยังมีบทบาทในการเป็นยาสำหรับมนุษย์ทั่วไปในการที่สามารถที่จะเคลือบแผลในกระเพาะอาหารได้นะคะโดยการนำผงกล้วยที่เราทำแล้วเนี่ยไปชงกับน้ำนะคะแล้วก็ดื่มนะคะก็จะช่วยสมานแผลในกระเพาะอาหารได้นะคะ วิตามินที่มีมากอยู่ในแป้งกล้วยเนี่ยก็คือวิตามิน บี หนึ่ง แล้วก็วิตามิน ซี นะคะนอกจากนั้นก็ยังมีโพแทสเซียมซึ่งช่วยในการเสริมสร้างความแข็งแรงของร่างกายของคนเราด้วยนะคะสรุปแล้วก็คือแป้งกล้วยเป็นสิ่งที่มีประโยชน์นะคะถึงถึงแม้ว่าในในกระบวนการทำเนี่ยปัจจุบันยังไม่มีโรงงานที่จะผลิตแป้งกล้วยแต่เราสามารถที่จะผลิตแป้งกล้วยในครัวเรือนของเราได้นะคะแล้วก็ใช้ทดแทนแป้งสาลีแล้วก็แป้งข้าวเจ้าได้เป็นอย่างดีนะคะก็ ในเรื่องของการพัฒนาแป้งกล้วยเพื่อเป็นในเชิงธุรกิจเนี่ยก็อาจจะต้องมีการศึกษาวิจัยต่อว่าในการทำโรงงาน ต้นแบบของของแป้งกล้วยนี่สามารถทำได้หรือไม่ซึ่งซึ่งคิดว่าในการที่จะทำให้ได้ผลดีนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งก็คือต้องเกิดจาก นโยบายหรือการสนับสนุนของภาครัฐด้วยค่ะรายการสาธิตการทำอาหารจากกล้วยเพื่อการเรียนรู้ในวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในโอกาสหน้าค่ะสวัสดีค่ะ